สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการส้มซ่าเลขาสาวค่ะ วันนี้เราจะมาเข้าครัวกัน ทำท่าอะไร <laughs> ต้องเสียงดังนิดนึงเพราะว่าข้างนอกฝนตก เดี๋ยวในกล้องมันจะไม่ได้ยินแล้วพี่หนูดีจะตัดต่อยาก วันนี้นะคะ จะมาทำแพนเค้กนุ่มฟูสู้ชีวิตกัน ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นกี่อีแพนเค้กหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นแพนเค้กนุ่มฟูน่ารักน่ารัก feel ญี่ปุ่นที่ใจเนาะสูตรแล้วก็เอามาจาก TikTok หมู่บ้านกินคนนะคะ เห็นเขาดูทำดูแบบเอ้ยดูง่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็เคยทำแล้วแหละ แต่ว่าก็ fail ครั้ง fail 2ครั้ง ประสบความสำเร็จประมาณ2ครั้ง
50-50
ครึ่งครึ่งก็รอดูว่าครั้งนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าเมื่อคลิปก่อนมีคนบอกว่า โอ๊ย อยากเห็นพี่ส้มไปออก GG Cooking จังเลย เราก็แบบGG Cooking นี่ถ้ารอนี่น่าจะนาน งั้นเราก็ cooking เองก่อนละกัน เริ่มจากอะไรที่เราก็ไม่เชิงว่าถนัดที่สุด แต่ว่าพอทำได้ละกัน แล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีละกันนะ นะคะ นะคะ เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
เริ่มเลย อันดับแรกนะคะ สูตรนะคะ จดมาแล้วฟริ้งอย่างย่อง่าย ๆนะคะ เราต้องแยกไข่แดงไข่ขาวก่อน2ฟอง2ฟองนะ แยกก่อนเลย อันใหญ่เนี่ยเราจะไว้ตีไข่ขาว อันเล็กเราจะไว้ตีไข่แดง ไข่2ฟองนะคะ ตั้งอยู่บนโต๊ะโป๊ะโป๊ะโป๊ะเหลือไข่0ใบ เราไม่กล้าทำแบบทีเดียวปึ๊ก กลัวพลาด พี่เทเป้ทำได้ ฉันก็เคยทำได้ แต่ว่าฉันยังใจไม่กล้าพอ โอเค ใบหนึ่งโอเค แยกไข่เสร็จแล้วนะคะ เราจะเก็บส่วนของไข่แดงไว้ทำทีหลัง เพราะว่ามันไม่ต้องตีให้ขึ้น แต่ว่าไข่ขาวเนี่ยต้องตีให้ขึ้น เพราะฉะนั้นมันต้องอาศัยความเร็วนิดนึง ไข่แดงพักไว้ก่อน เอาไข่ขาวก่อน คือไข่มันต้องเย็นๆนิดนึงจะได้ขึ้นได้ง่าย ๆ ก็ส่วนของไข่ขาวก็คือผสมน้ำมะนาวและน้ำตาลทรายขาว 6 ช้อนชา มะนาวพันปีของเรานะคะ โอเคบีบมะนาวลงไป ประมาณนี้แหละ แล้วก็น้ำตาลทราย 6 ช้อนชา ไม่ใช่ 6 ช้อนโต๊ะนะคะ อย่าใส่ผิดนะ นี่ 6 ช้อนชานะคะ เราใส่ทีละนิดทีละหน่อยนะ 1 2 ขั้นตอนนี้เราจะมีผู้ช่วยนะคะ โอ้ เหนื่อยมาก โอ้ย มันก็เริ่มไอ้นี่นะ เริ่มมาแล้ว โอ้เปิดตัวผู้ช่วยค่ะ พี่หนูดีค่ะสวัสดีค่ะ ระหว่างรอพี่หนูดีตีแล้วก็มาผสมส่วนของไข่แดงต่อนะคะ
ต้องเรียก
ส่วนของไข่แดงเราจะผสมกับนมจืด4ช้อนชาวานิลาเราไม่มีไม่ต้องใส่ แล้วก็แป้ง4ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่แป้งก่อนเลย4ช้อนโต๊ะ แป้งที่จะใช้วันนี้นะคะ เป็นแป้งตาว่าวนะคะ แป้งอเนกประสงค์นะ4ช้อนโต๊ะนะ นี่นะคะ
ใส่น้ำตาลเพิ่มเลยไหมพี่
นะ แล้วทีนี้ก็จะเติมน้ำตาลอีกนะคะ คือมันเริ่มตั้งยอดแล้วนะ เติมน้ำตาลไปอีกสัก2ช้อนชานะ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เราเติมไป4แล้ว
อืม
แล้วเดี๋ยวมาเติมอีก2ส่วนของไข่แดงเราเติมแป้งไปแล้วนะคะ4ช้อนโต๊ะ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็จะเติมนมไปด้วยค่ะ นม จืด4ช้อนชา อ๋อ นมจืดเดี๋ยวค่อยเติม เพราะว่าช้อนชาเราจะต้องไปใส่ใน อันนู้นก่อน
ใส่น้ำตาลเพิ่มเลยก็ได้นะ
ได้ค่ะ
หน้าเหวอเลยเมื่อกี้น้ำตาลร่วง
ลวงไปนิดนึง
โอเค
โอเค ใส่น้ำตาลเสร็จแล้ว ก็ เราก็เอาช้อนชาเนี่ยใส่นมเลยละกันตวงนมเลย นี่ต้องตั้งฉายาแล้วอะ พี่หนูดีแขนกล แขนเหล็ก แขนเหล็ก
แขนเหล็กเลยเหรอแขนกลคนไปทาส
เออ
อีเมทัลมาก
เราไม่เป็นเด็กเบียวไหม
ไม่เคยดูด้วยนะประเด็นอ่ะ
เออ นี่ก็ไม่ดู แต่ว่าเดี๋ยวจะดู เพราะว่าถ้าคนแสดงคุณยูกิที่ฉันชอบเขาเล่น
อ่า
ให้เราไหมตัดกับเราไหม
ได้ค่ะ
นี่ ให้ดูมันตั้งยอดแล้ว นี่ด้วยฝีมือของหนูดีนะคะ หนูดีแขนกลอีกสักหน่อย
อืม อีกสักหน่อยดีกว่ากันไว้
ใช่ ดูแบบ นี่สุดยอด สุดยอดจริงๆ
นุ่มฟูแบบน่ากินสุด
แต่ว่ามันยังไม่จบเท่านี้ระหว่างนี้เราต้องมาทำขั้นตอนที่สำคัญที่สุด ขั้นตอนจับจีบค่ะ <laughs> ก็คือเอาส่วนผสมที่เป็นไข่แดงเนี่ย ที่เราตีผสมไว้เนี่ย นี่ไข่แดงนะคะมาผสมลงมาใน อ่างชามผสมของไข่ขาว ค่อยๆผสมนะคะค่อยๆ ทบไปให้มันเข้ากันคือเขาบอกว่าขั้นตอนนี้ถ้าทำไม่ดีอ่ะมันจะไม่ฟูเลยเพราะฉะนั้นเราต้องแบบว่าค่อยๆทำเนาะแบ่งทำทีละนิดทีละนิด นี่ แต่ว่าก็ต้องเร็วด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ความเย็นแม่งหมดเนี้ยเดี๋ยวไข่ขาวแม่งแยกตัว จะไม่ฟูแล้ว ไม่หล่นนะ สวัสดีค่ะ
แยกไข่แดงไข่ขาว 2 ฟอง ไข่แดงบวกนมจืด 4 ช้อนชา วานิลา 1/4 ช้อนชา แป้ง 4 ช้อนโต๊ะ ไข่ขาวบวกน้ำมะนาวบวกน้ำตาลทรายขาว 6 ช้อนชา มิกซ์ ไฟอ่อนสุดทอด 5 นาที ใส่น้ำเล็กน้อย ครบ 2 นาที บีบเพิ่ม 2 ชั้น
เดี๋ยวทำให้พี่กินรอกินได้เลย จานก็จานพิเศษด้วยหนูเตรียมมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย
จานชุบแป้งทอด
เชี่ย เหนือชั้น
ดูไอ้เนี่ย The Sandman ที่ตอนที่มันแข่งกับลูซิเฟอร์อะ
โอ้
แม่งมีคนเล่นมุกบอกว่า
อะไรวะ
I am home <laughs> อะไรใหญ่กว่าโฟชุบแป้งทอด
อ๋อ เหี้ยมากเหี้ยมากจริงกูรู้ละ สู้นะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้มันดูดีมาทุกอย่างแล้วนะ ต้องได้แล้วแหละ
อืม
ไปอ่านไอ้นี่มา
เรื่อง
Facebook เรื่องที่ว่าไฮคิวประกาศจะทำ final เนี่ย
สองผ่า
แล้วแยกเป็น2 part
อ่า
นั่นแหละเขาบอกว่าเนี่ยมี Attack on Titan เป็น ไอดอล โอเคเรียบร้อย พับผ้าเรียบร้อยนะคะเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยนี่ ก็ตั้งเตาเลย ปึ๊บ รอเวลาค่ะ ให้เตาร้อนแล้วก็เดี๋ยวเราเอาลงเตา ระหว่างรอเวลาก็เก็บล้างค่ะ
ทำไมต้องหมุนตั้งสองรอบ ชอบ
โอเค ก็ตีแป้งเสร็จแล้วเราจะมาหยอดแป้งลงกระทะกันนะคะ กระทะตอนนี้ก็แบบว่า น่าจะร้อนกำลังได้ที่เลย แต่ไม่รู้ว่าร้อนเกินไปไหม ลองเลยละกันเนาะ คือในคลิปเนี่ยเขาใช้ถุงบีบ แต่ว่าถุงบีบเราไม่มี แล้วก็ถุงแกงลองแล้วก็ไม่ work เพราะฉะนั้นก็ ช้อนเนี่ยนะคะ ลองดู หยอดไปเลย
หน้าตามันปุ๊กปิ๊ก ดูกี่ทีก็ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กน่ะเลย
มา โอเค ประมาณนี้ก่อน หยอดน้ำลงไปในกระทะนะคะ เขาบอกว่าพยายามอย่าให้มันโดนแพนเค้ก เราก็จะพยายามไม่ให้มันโดนเนาะ
เนี่ยมันไม่โดนแล้ว
ตอนนี้ไหลโดนป๊าบโอเค แล้วเราก็จะปิดฝาทิ้งมันเอาไว้
สวยค่ะ
ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงมั่งนะคะ แต่ว่าต้องรอดูการเปลี่ยนแปลง โอเค คิดว่า 5 นาทีแล้ว เราต้องบีบเพิ่มชั้นที่2 แต่ว่าเราจะไม่บีบ เราจะหยอดเพิ่มชั้นที่2ลงไปนะคะ ตอนนี้มันก็ดูนุ่มฟูขึ้นมาระดับหนึ่งละ เติมมันลงไปเลย เอามันไหลลงข้างๆว่ะมันจะฟูให้ไหมเนี่ย มันไม่เป็นชั้นแล้วเนี่ย
ไหน
บอกว่าโคตรลุ้นเลย การทำขนมพวกนี้นี่แม่งแบบ ทรมานใจนะ คือ ลุ้นจะไหม้ไหม แล้วตรงกลางมันจะสุกไหมว่า มันไม่ใช่แค่แบบเมนูนี้นะ เค้กคัพเค้กอะไรก็ตาม ลุ้นหมดเลย ยากมากอะ แต่ก็อยากทำเพราะว่าเรา ชอบกิน ทีหลังอาจจะเปลี่ยนไปเป็นอะไรที่แบบควบคุมคุณภาพมาตรฐานได้ง่ายกว่านี้มั้ง ว่าจะทำแกงใบชะพู เพราะว่าชอบกิน ก็เลยว่าเดี๋ยวลองทำดูไม่เคยกิน เอ้ยไม่ใช่ ไม่ <laughs> เคยทำ นั่นแหละ รอต่อไป กลับด้านได้แล้วมั้ง หมุนทำไม <laughs> ถามกันดิ
มันก็ใช้ได้นะ
นี่มันก็ดูใช้ได้อยู่นะ มา เฮ้ย ปากขึ้นได้ไหมเนี่ย มันติดละ
อ่ะ
เอาแล้ว น้ำตาล6ช้อนโต๊ะปะเนี่ย หรือว่ามันยังไม่
หรือว่ามันยังไม่เซ็ตตัวพี่
อาจจะต้องรออีกสักหน่อยอะ รออีกค่ะ โหมันฟูมากเลยนะเนี่ย ให้ดูโหมันฟูทะลุเลยอะ
ยัง
นี่กลับด้านกล้องให้ดู โอ้โห ฟูทะลุกระทะเลย มันดูฟูมาก สุดยอดว่ะ น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย อ่ะ กลับด้านเถอะ มันติดกระทะเว้ย
จริงเหรอ
ใช่ มันติดแบบติดมากอะหนึบแบบติดหนึบเลย
หน้าเป็นรอยเลย
หน้าแบบหน้ายูเลย
อีกอันนึงรอก่อนไหม
นั่นดิ
มันยังดูไม่สุกดีเท่าไหร่เลยนะ
คือปกติเราปรับอยู่ที่3เว้ย ครั้งที่แล้วเราก็ปรับ3รอบแรกอะ
อืม โอ้
ซึ่งร้อนเกิน อยู่ดีก็ร้อนเกิน
นั่นน่ะดิ
ก็เลยแบบ อ่ะ หนูดีบอกว่าให้เราคุยกันเรื่องแซนแมน มันก็จะมีการ spoil นิดนึงอะนะ ชอบตอนไหนที่สุดเลยอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เราชอบตอนอยู่ในนรกที่สุดเว้ย
อ่าฮะ
เราชอบ detail นรกมากของแต่ละฉากที่แบบว่าเหี้ยแม่งเป็นศพคนเว้ยถ้ำผนังถ้ำอ่ะหรือแม่งเป็นศพแบบดำๆเกรียมๆอ่ะ
เออ อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย detail แม่งแบบแม่งเจ๋งดีว่ะแล้วก็แบบว่าพวกสถาปัตยกรรมของนรกหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบหอคอยเป็นเกลียวเป็น spiral ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย เออเชี่ยมันเท่มากเลยแบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันคล้ายๆกับคอนเซ็ปต์ในไตรโลกาที่พี่ห้องเคยวางเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยว่านรกมันควรจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยแล้วเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเชี่ยสิ่งนี้แม่งแบบเชี่ยมันใช่เว้ยมันคือนรกจริงๆคล้ายๆกันเลยแล้วเออมันได้กลิ่นอายนั้นแล้วเรารู้สึกว่ามันเจ๋งมากเราชอบงานดีไซน์ข้างในมากเออเราก็ชอบการแบบว่า
อืม อืม
ต่อสู้กันระหว่างแบบลูซิเฟอร์
อือฮะ
มอร์นิ่งสตาร์กับมันชื่ออะไรนะลูเฟียสเหรอนั่นแหละเราชอบมากแบบ
มอร์เฟียส
มอร์เฟียสเออลูเฟียสลูซิเฟอร์
ลูเฟียส <laughs> มอร์เฟียสมอร์เฟียส
มอร์เฟียสเออเออนั่นแหละชอบเพราะตอนแรกคิดว่าจะตอบว่าเออ I am a dream อะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันคือตัวมันเนี่ยแล้วความฝันมันไม่มีที่สิ้นสุดไงก็ตามคอนเซ็ปต์ที่เขาวางไว้หลายๆอย่างมันคือไม่มีที่สิ้นสุดมันเป็น
อ่าฮะ
eternal เป็น อะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งชอบบทพูดก็ดีมากเรารู้สึกว่ามันชาญฉลาดมากแล้วก็เนื้อเรื่องทุกอย่างมันพลิกความเชื่อคนเราคิดว่าเชื่อความตายแม่งโหดร้ายมันคือการพลัดพรากนู่นนั่นนี่แต่จริงๆแล้วเชื่อความตายแม่ง
อ่าฮะ อืม
บางทีแม่งคือของขวัญ
เนี่ยมันคือความธรรมดามากเลยอ่ะ
เออ
มันเหมือนมันทำให้เราได้เห็นว่าความตายมันคือเรื่องที่ธรรมดามากต่อให้มันจะมาแบบปุบปับแต่สุดท้ายมันก็คือเรื่องธรรมดาที่ต้องเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออใช่คือหลายๆอย่างมันเราชอบมัน
เออ
make sense มากมันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันคือบทเมื่อแบบ30 ปีที่แล้ว
เออ
ทุกอย่างมันสมัยใหม่มากเลยอ่ะโหชอบชอบมากเลยแบบป้างซื้อ
ต้องซื้อ comic มาอ่านแล้ว
เออ โอ้ยไม่ใช่แค่ comic อ่ะจะไปซื้อไอ้ Greek Mythology มาอ่านด้วยซึ่งเล่มนั้นอ่ะพี่เทเป้วาดปก
ว้าว
ฉบับภาษาไทย
อ่าฮะ
เออ อิ่ม อิ่มใจอะ
มันดูแล้วมันแบบ happy เนาะ
happy ชอบ detail นั่นแหละ นี่ไม่ติดแล้ว นี่ อันนี้ยังติดอยู่นิดนึง ปึ้งโฮ้ย โฮ้ย ไม่น่าแซะตอนแรกเลย
ต้องเอาให้คนดูแล้วต้องเอาให้คนดูแล้ว
โอ้โหมันโอ้โห perfect pancake มันสวยมากเลยนะ นี่
นี่
เนี่ย คือ อันนี้มันคือรอยที่เราแซะตะหลิวไปรอบแรกแล้วไอ้เชี่ยมันติด รอบสอง เอ้ย ด้านนี้ก็ติด อ้าว ชิบหายละ เลิกแซะ แล้วก็อันนี้ก็คือดันด้นดันด้นแซะไปเรื่อยๆ เนี่ย คือถ้าไม่แซะแม่งคือสวยเลย สวย สวยเลย เฮ้ย น่าเสียดายเนาะ
แซะแรงไป
ไม่น่าใจร้อน เออ แซะแรงไปเรามันชาวท่าแซะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่นึกขึ้นได้เว้ยว่าแบบไม่ได้ไปพูดในส้มซ่า EP แบบ Fact About Me อ่ะไอเรื่องซีรีส์ที่ชอบอ่ะ ลืม ชอบแวร์ซายเออ ชอบมาก เพราะว่าเราชอบแบบเรื่องราชวงศ์ประวัติศาสตร์นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เออหลุยคนสำคัญก็มีอยู่ไม่กี่คนหรอก
อืม
14 16เลยอย่างเงี้ย
เออ
เออ ระหว่างรอแพนเค้กเป็นสีสวยๆ เราก็จะมาแต่งจานรอละกันเนาะ นี่อันนี้จานที่เราซื้อมา น่ารักไหม เตรียมของคุณนะ
โอ้โหซื้อเนยก้อนใหม่เลยเหรอ
ซื้อมานานแล้ว
อ๋อเหรอ
ไปเก็บใบโหระพาแป๊บนึง เก็บมาแล้ว น่ารัก ดูสิสีมันสวยหรือยังเนี่ย ดูดีขึ้นนะ ว่ามันก็ได้อยู่นะ พอแล้วมั้งเนี่ย คือตอนนี้แพนเค้กมันก็สีสวยแล้ว แต่ว่าแต่งจานก่อน ไม่ก่อนแต่งจานก็คือเราเทนี้ก่อน เทไอซิ่งก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้พอ
ก่อนมา
เป็นก้อนมาก ก็เอาอันนี้ลงเลยแพนเค้กลงจาน อันนี้ด้าน ตอนแรก โอเคหนึ่ง สองปึ๊บ
เอ้ยดูดีอยู่
แต่มันไม่ค่อยฟูไงเพราะมันโดนเราแบบ นี่อีกชิ้นหนึ่ง นี่ด้านนี้
อืม
แล้วก็อีกด้านหนึ่งหนึ่ง สองปึ๊บ เป็นไง
สวย
สวย นี่แล้วก็โรย ไอซิ่งลงไป ประมาณนี้แหละไม่ต้องเยอะมากแค่นี้ก็หนาแล้วเนี่ย
นี่ก็เยอะอยู่
นี่ก้อนนี้ แต่วางลงไปเลย ชึบสอยต้องราดไซรัปด้วย เมเปิลไซรัป พูดแบบพี่โอ๊ต พี่โอ๊ตเป็นพี่ที่เชียงคานนะคะ ที่เรารู้จักกัน เราเคยไปอยู่เชียงคานช่วงหนึ่ง แล้วพี่โอ๊ตก็เคยแข่ง MasterChef Thailand ซีซั่นล่าสุดด้วย5มั้ง พี่โอ๊ตไปดูได้เขาทำกับข้าวเก่งมาก ใครแวะไปเชียงคานก็ไปกินข้าวร้านพี่โอ๊ตนะคะ ตอนเช้าพี่โอ๊ตจะขายกาแฟคั่วกาแฟขาย แล้วก็อาจจะขายโอเด้งหรือขายไข่ลวกอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม
ราดแมงลงไปเลย
ดูดีมากเลยนะเนี่ยในกล้อง
ใช่ไหมใช่ไหม
แต่ไอที่หยดหยดเนี่ยเริ่มไหม้แล้ว
เหรอว่าจะแบบว่าเฮ้ยหยดหยดแล้วก็แบบชึบชึบ
ชิวๆเป็นซอสเลย
ตรงนี้ใช่ไหม
อือหือ
ปึ๊บแล้วเราก็ ไม่เห็นสวยเลย
ไม่รอด
ไม่รอดไม่รอด
แต่ว่าก็ไม่ได้แย่กันน่ารักดี
หรอ
ให้พี่เขางงๆทำเป็นลูกตาสักหน่อย นี่เห็นไหมเป็นลูกตาแพนเค้ก
นะ เก่งมากส้ม
เอาไปเสิร์ฟกันดีกว่า ไม่เข้า
ไปยกไปให้พี่ห้องกินกันเถอะ เอามีดไปด้วยเผื่อพี่ห้องแบบจะกินด้วย
อืม
เย้
เนยละลายเหลือก้อนกระจ้อยแล้ว
เรื่องอะไรเราต้องกระจายแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ยโอ้โหแป๊บนึงนะ ว้าวนี่คือโฉมหน้าของคนที่ทำ ใกล้ไปใกล้ไปแหละ โอ้ย ละลายจริงด้วย
แบบ ไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลืออะไรเลย
เนี่ยจานพิเศษด้วย
เออจริงด้วย นี่ไม่ใช่จานบ้านเราใช่ไหมจานของคุณนะ
ใช่
เฮ้ยนี่คุณแบบเป็น chef's table นะ
อร่อยไหมไม่รู้
อ้าว
<laughs> คือมันค่อนข้างเฟลๆนิดนึงอะ
พูดอย่างนี้คุณจะอยากแดกไหมเนี่ย คุณเสิร์ฟอาหารไม่เป็นนะคุณพูดอย่างนี้ก่อนได้ไงวะ รอยต้องกินก่อนที
กินก่อนกินก่อน
มึงไม่ต้องพูดแล้วมึงพูดไปแล้วไง
หน้าตาก็ดีเหมือนรสชาตินั่นแหละ
หยุด แบบหยุด แห้ง ดิบดิบเลยดิบเลย
ดิบเลย
ดิบดีเลยกันนะไอ้เหี้ยดู
โอ้เศร้าเลย
เป็นความผิดกูไหม เป็นความผิดกูไห้ม
โอ
กูพูดตามจริงนะ
เนี่ยพอจะตั้งใจทำ <laughs> มันแย่ทุกทีเลยอะ คือพอตั้งใจจะทำให้ใครกินแม่งโคตรแย่เลยแล้วตอนทำกินกันเองนี่แบบ
อร่อย
เออ
เข้าใจ คุณพ่อคุณแม่เราเวลาที่เราเด็กๆนะครับ แล้วเราเข้าครัวทำไข่เจียว มาแล้วภูมิใจเอามาให้พ่อแม่แดก แล้วพ่อแม่ก็ ทำหน้าอย่างเงี้ย บ่อยนะ
<laughs>
เนี่ย เข้าใจไหมฮะ วันเนี้ย ฝนตก เข้าใจแล้ววันนี้เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
โอ้รอบอร่อยก็มีตั้งเยอะ <laughs> ไม่ใช่รอบนี้อะ
ครับผมน่าจะกินได้เท่านี้ ขอบคุณครับ ลองชิมดู คุณเป็นพ่อเป็นแม่เขาอยากให้ลูกเรียนรู้ไงนะ
หนูรู้แล้วพี่
รู้อะไรอ่ะไม่แดกเลย
มันก็อร่อยอยู่นะ
อ้าวกูผิดเลย
แต่ว่า เนื้อมันแน่นมันไม่ฟู
คือมันควรจะเป็นยังไงมันควรจะแบบไอ้ดึงๆนะ
เบาๆ
ดึงๆฟูๆฮะ
อืม อืม
โหผิดภาพไปเยอะเหมือนกันนะ
พี่อย่าตอกย้ำจ้า
เอาอะไรอ่ะก็ เอาจริงๆอ่ะกูก็คิดภาพนั้นไงแบบแพนเค้กที่แบบมันบุบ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 ใช่ไหมเนื้อมัน
ถามหนูดีว่าเราเคยทำอย่างนั้นได้ไหม
ฟุบๆใช่ไหม
ทำได้
เคยกูเคยกินไง
เคยให้พี่ห้องกินตั้งสองรอบนั่นแหละ
เออจำได้อร่อย
เนี่ยพอ
พอตั้งใจจะทำถ่ายเป็นคอนเทนต์ปุ๊บ
จะ
หน้าตาออกมาแบนหนึ่งนะครับ
ก็ออกมาแบนอย่างเงี้ย
แต่เวลาที่ ไม่ตั้งใจทำเป็นคอนเทนต์เนี่ย ดีนะ อร่อย
ชิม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 ชิ้นนี้ มันก็ไม่ได้ยากมันแค่เนื้อไม่ฟู
แล้วมันก็ดิบ
มันก็ดิบ
<laughs> ดูดีไม่น่าเหมือนฉลามในมีวันนี้เลย
อุตส่าห์ ทุ่มทุนตีแบบโอ้โห ดีทุกอย่างจบที่สุดโค้งสุดท้าย วันนี้แบบอุ๊ยอ๋อหนูดีมันต้องดีแน่เลยเว้ย แบบ energy ดีอะไรก็ไม่พลาดนะแล้วแบบตีไข่ไข่ฟูเร็วมากแบบแป๊บเดียวฟูแบบ โคตรดีเลย จบเลย
ขอบคุณสำหรับแพนเค้กครับ
ขอบคุณที่ กินเข้าไปค่ะ ขอบคุณสำหรับคำปลอบใจด้วยค่ะ
กินเข้าไป ไม่เป็นไรครับ ยินดีมากครับ Next chance เราจะมาทำเมนูอะไรกันอีกครับส้มครับ
หนูคิดอยู่ว่าถ้าไม่ใช่ปลาดุกฟูก็จะเป็นแกงใบชะพู
แกงปูใบชะพู มันเป็นอะไรสาระอูมันเนี่ยเมนูสาระอูหมดเลยแพนเค้กฟูปลาดุกฟูแกงปูใบชะพู ทำหมีภู
หัวใจก็เป็นสีชมพู เอาเป็นว่าสรุปแพนเค้กอันนี้ไม่ใช่แพนเค้กนุ่มฟูแต่เป็นอีแพนเค้ก
อีแพนเค้ก
เป็นอีแพนเค้ก
โอ้ย อ่ะคราวหน้าเจอกันกับเมนูใหม่ของ
เมนูใหม่เดี๋ยวคลิปอะไรก็
ส้มซ่าเลขาสาว
ว่าค่อยว่ากัน
แต่ก่อนอื่น
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดแชร์ด้วยก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะคะอยากอ่านคอมเมนต์ค่ะเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาแล้วก็อยากรู้ว่าทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างฝากด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะกิ้ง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 